ครับวันนี้ผมมีโจทย์ว่าจะทำตู้เป็นตู้ไม้อัดสักอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราใช้ HMR สีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็มาแปะด้วยไม้อัดสี่มิลนะครับไม้อัดสักอันนี้เป็นสักธรรมชาติลายภูเขาเลยนะครับสี่มิลนะครับแต่ว่าบางท่านเขาก็จะเลือกทำด้วยไม้โครงอย่างเงี้ยตีเป็นโครงนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะมีโป่งอยู่ตรงกลางผมไม่อยากให้มันมีโป่งผมอยากให้มันดูตันๆแบบนี้เลย เนี่ยครับมันจะตันๆเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น HMR แทนนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นลูกกลิ้งทากาวมีหน้ากว้างหรือหกนิ้วหรือว่าจะเป็นสามนิ้วแล้วแต่หน้างานของท่านตัว กาวตัวนี้ครับก็จะตกลงในช่องนี้แล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยก็จะวิ่งไปนะครับ ครับทีนี้เราก็เอาไม้อัดสี่มิลเนี่ยนะครับที่เป็นลายธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นอัดสักลายภูเขานะครับเป็นไม้อัดสักแท้เลยนะครับฝานมาจากต้นเลยเราก็แปะลงไปนะครับมันก็จะได้ลายเหมือนไม้สักเลย ก็จะได้เป็นหลายๆชั้นแบบนี้แหละครับให้น้ำหนักตัวเขาเองทับกันนะครับครับเราก็จะได้เป็นไม้อัดสักนะครับหน้าหลังแล้วตรงนี้เป็น HMR นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปะขอบนะครับเราจะใช้ใบสักเนี่ยครับไม้จริงเราเนี่ยแหละครับ ใส่เรียบเนี่ยแหละครับปะเข้าไปนี่เวลาปะเนี่ยครับบางทีถ้างานเราไม่ซีเรียสมากเราก็ให้เห็นเห็นหัวได้ แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างบุญเขาจะตัดเป็นมุมสี่ห้านะครับมันจะได้ไม่เห็นขอบเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็จะมีล้นนะครับทีนี้ว่าบางท่านก็อาจจะใช้กบผิวผิวแต่ว่าบางทีตัวนี้มันบางมากวีเนียร์ของไม้สักเนี่ยถ้ากินไปเยอะเดี๋ยวตัวนี้เปิดแล้วงานเข้าเลยนะครับ นี้เราใช้ trimmer เก็บเอานะครับปกติถ้า trimmer ไปลูกปืนมันก็เก็บได้แต่มันนอนน้ำหนักมันจะตะแคงได้ครับหน้าสัมผัสมันน้อยนะครับวันนี้เราก็เลยมีตัวนี้ครับที่เราเคยมาทำมาจำหน่ายแล้วก็พูดถึงกันแล้วก็ใช้จริงด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวช่างบุญก็จะวางนะครับแล้วก็กินขอบไปได้เลยนะครับ ครับอันนี้ก็หน้าสัมผัสใหญ่แล้วก็เดินง่ายแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกปืนจะแตกแล้วนะครับตัวนี้เราใช้ดอกขัดตรงกินได้เลย อ่านี่แหละครับอันนี้ผมทำบานสี่แผ่นก็จะได้เป็นแบบนี้เลย